เราก็มา พักอยู่ที่พัฒนาครับ เราก็จะไปฉันเพลนะครับ วันนี้เราจะไปขึ้นเขาครับ ครับ ร้อนแล้ว ไม่เหนื่อยเลยครับ ไม่เหนื่อย เราก็ขึ้นมาข้างบนยอดเขาแล้วครับ ตอนนี้เราก็เมื่อยมากเลย ก็ได้ทำการถ่ายรูปถ่ายนู่นถ่ายนี่กันนะครับ ก็ข้างล่างคือสถานที่ที่ มีไร่นาอ้อยแล้วก็มีรถสัญจรผ่านไปผ่านมาเต็มเลยนะครับ